สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ห้าทุ่มครึ่งเวลาดีๆแบบนี้นะคะมาสาดความซี้ดสาดความซ่ากันเช่นเคยในรายการภารกิจซี้ดสาด
ภารกิจซีศาสตร์นั่นเองครับผมนะฮะแน่นอนวันนี้เราจะได้เจอกับศิลปินหนุ่มหล่อมาดเท่นะครับ
อย่าบอกนะว่าไวยพจน์มา
อันนี้เขาเป็นรุ่นน้องไวยพจน์เฮ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อคนนี้หล่อหล่อเท่เสียงดี
หล่อจริงหล่อจริง เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
ใคร
เท่งเธอเธอ
บ้าเหรอวันนี้เราจะได้เจอกับตี Vivid นั่นเองนะครับ
หัวใจเต้นรัว ตั้งแต่แรกพบ
ขอต้อนรับตี
หนุ่มตี Vivid ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีพี่ดอนครับสวัส
ครับผม
ะ
ดีครับสวัสดี
โอ้
สวัสดี
ครับ
โห
ครับผม
สวัสดีเฟิร์นครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีโอ้โหนี่คือนี่คืออะไรของตัวเองหรือว่าของที่นี่
ผมเออเออ
ไม่ใช่ครับเพิ่งเอามาเมื่อกี้เองครับ เห็นมันน่ารักดีเลยตั้งชื่อให้มันครับ
ตั้งชื่อให้เองเหรอ
ชื่อเฟิร์นกับชื่อหยันครับผม
อ๋อเปิ้ลหยัน
เฟิร์นหยันฟันเหยินอะไรเงี้ย
ครับผม
วันนี้แน่นอนเราได้มาทำภารกิจนะครับกับหนุ่มสุดเท่เลยนะฮะก็คือหนุ่มตี
ค่ะ
Vivid นั่นเอง
ครับผม
นะครับ
ตีเขาชื่อวีวิทแล้วทำไมถึงให้พี่ดอนเรียกวีวิทอ่ะเพราะว่าอะไร
Vivid นี่มันคือชื่อวงผมเองครับผม
อ๋อเป็นวงเหรอ
ใช่แล้วผมมีตั้งวงกับเพื่อนๆที่เรียนคณะดนตรีด้วยกัน
อืม
แล้วว่า
แล้ววีวิทแปลว่าอะไร
มันก็จะแปลว่าความสดความซ่าความจัดจ้าน น่า
อ่ะเกิดนิดนึงตอนนี้เราอยู่กันที่ เอส โอ เอส Safe House นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาช่วยเหลือนี่แหละน้องน้องหมาของเรานี่แหละนะฮะ
ใช่ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่
ถูกต้องนอกจากคนเดือดร้อนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสัตว์หลายๆชีวิตก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน
ตีเรามีกูรู
ใช่ครับ อืม
ขอต้อนรับพี่เจี๊ยบนะครับผม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นถามพี่เจี๊ยบก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของของของศูนย์ของเราเนี่ยเริ่มต้นได้ไงครับ
มันเริ่มจากเรื่องของเฟซบุ๊กที่ว่าเป็นกลุ่มที่กระจายกันห่างๆฮะ
ตอนนั้นน้ำท่วมยัง
ยังค่ะยัง
ยังเลย
ค่ะแล้วพอช่วงน้ำท่วม
ยังเลย
พอทำเฟซบุ๊กปุ๊บน้ำมาจ้า
ยัง เออคิดเนาะ
มันรู้นะ มันรู้นะ
เอส โอ เอส Animals Thailand เป็นกลุ่มอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก และยิ่งในช่วงน้ำท่วมนี้นะครับ ก็ยังเป็นศูนย์กระจายข่าว ผู้ใดที่ต้องการความช่วยเหลือก็มาเม้นใน Facebook ของพี่ๆเขา พอจิตอาสาเห็นปุ๊บ ก็รีบไปช่วยปั๊บทันทีครับ และที่สำคัญพวกเขาก็ยังมีที่สำหรับพักพิงของน้องหมาและน้องแมวอีกด้วย โอ้โห ใจบุญจริงๆครับ
โครงการ เอส โอ เอส นี่รับมากี่ตัวแล้ว
ที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบตัว
เออ
หมาทั้งมาคือเป็นหมาเด็กด้วยนะจำนวน
อ่าอ่า
สามข้อสี่ข้อก็เกือบสี่สิบตัวแล้วค่ะค่ะ
อืม
ถ้าตัวไหนน่ารักก็พยายามให้เขาได้บ้าน
แล้วหมาเด็กนี่รสชาติจะอร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ได้กินครับ
ชิมดูชิมดู
เอ้ผมว่าคนนี้มาผิดภารกิจป่ะครับอันตรายนะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราอยากจะรู้ก่อนว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง
ตั้งแต่เช้าก็คือถ้าสวนรับเคสเข้ามานะฮะอันดับแรกเลยคือไปหาหมอส่วนใหญ่จะเป็นสภาพค่อนข้างแย่
ครับ
ส่งโรงพยาบาลก่อนดูเบื้องต้นก่อนว่าเป็นยังไงบ้างฮะถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือมาที่นี่ถ้ามีปัญหาก็คือแอดมิทที่โรงพยาบาลดูแลไป
ครับผมอันนี้แย่หรือยังครับผม
ไม่ไม่ตอนตอนแรกมันยังไม่แย่หรอกพี่
เอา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 
มันจะแย่เพราะตอนพี่ดึงเนี่ยพี่
พอดีเมื่อเมื่อคืนค่ะมีแจ้งเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก ว่าจะมีการขนย้ายน้องหมา
ครับ
ซึ่งพอดีตอนช่วงนี้น้ำลดหมาเขายังชินกับช่วงน้ำท่วมที่ต้องเดินข้ามไปมาแต่ตอนนี้รถเริ่มเยอะขึ้นก็เลยจะไปช่วยย้ายเขาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะไปที่อีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
ที่ที่มันไม่เสี่ยง
ที่มันไม่เสี่ยงใช่
ที่มันไม่เสียที่ไหนครับที่ไหนครับพี่
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นแถวเพชรบุรีค่ะพอดีมีคนใจบุญที่เขาเตรียมพื้นที่
อ๋อ
จังหวัดเพชรบุรีเหรอคะ
ไว้ให้ ใช่ค่ะ
ไปไปไปเพชรบุรีก็เพชรบุรีเดี๋ยวซื้อหม้อแกงมาฝาก
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจของเราเลยดีกว่า
ไปเลย
ไปเลยฮะไปครับ
ความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับ
เรามาทวนภารกิจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราทุกคนจะต้องมาช่วยกันอพยพน้องหมาทุกตัวนะครับออกจากพื้นที่เสี่ยงไม่งั้นโดนรถทับแน่ครับเดี๋ยวกลายเป็นหมาแดดเดียวโอ้โห น่าสงสารนะครับ
พี่ชื่ออะไรฮะพี่ชื่ออะไร
พี่เต้ครับ
พี่เต้โอ้พี่เต้
เต้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้โอ้โหหล่อมากเลยพี่เต้
สวัสดีครับพี่เต้ ถามว่าจับจับหมาบนที่บนถนนกับจับหมาน้ำท่วมจับหมาบนถนนยากกว่าเพราะเขาวิ่งไปทั่ว
ได้ยินเสียงพี่เขาป่ะ
แต่หมาน้ำท่วมจะไม่
อืม
แต่เขาจะว่ายเขาจะว่ายไป
ค่อยว่าเออ
เออก็ก็เป็นเป็นเป็นหมาที่ค่อนข้างมีมารยาท
ทำไมอ่ะ
ไหว้
อันนี้จะเป็นมือจับหมา
อืม เดินทางแล้วครับตอนนี้เรากำลังเดินทางแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่พื้นที่เลยดีกว่า เย้ เอาละครับโอ้ยบรรยากาศดีนะเนี่ย
จริงป่ะ
เนี่ยโอ้โหมีเรือมาด้วยเนี่ยดูดิ
ไหนรถเถอะ
พูดถึงเรื่องของผลงานดีกว่า
ค่ะ
นะครับหนุ่มตีเนี่ยก็มีผลงานมาให้เราได้เห็นอย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้
ถูก
แต่ก่อนอื่นเนี่ยถามก่อนเลยว่าเฮ้ยเราไปสนใจเกี่ยวกับการเป็นนักร้องได้ยังไงแล้วมาเข้าประกวดได้ยังไง
แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจในการเป็นนักร้องของตี
จริงๆแล้วผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วเท่าเท่าที่จำความได้ก็ประมาณ สามสี่ ขวบป้าผมเคยถ่ายวิดีโอไว้
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นผมก็เต้นเริ่มเต้นเริ่มร้องเพลงแล้ว
อ๋อแล้วยังไงไปยังไงมาไงถึงแบบคิดมา
ใช่
เออมันมันเริ่มต้นจากอะไรกับการประกวด
ประกวด
เอ เอฟ
ทำไมถึงมาประกวด เอ เอฟ จริงๆแล้วเพราะเพื่อนเลยบอกตรงตอนนั้นเนี่ยคือช่วงปิดเทอมม หก จบม
ครับ
หก ก็สิบแปดพอดี
อืม
นะฮะก็ตอนนั้นเพื่อนมันก็ชวนผมไปเที่ยวแหละแล้วมันก็บอกมันก็จะอยากจะไปซื้อเสื้อตัวใหม่สักตัวหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยซื้อไปทำอะไรวะซื้อไปสมัครไปร้องเพลง
เพื่อ
เอ เอฟ
เพื่อนเลยเพื่อน
อ๋อเฮ้ยเพื่อนบอกเพื่อนพูดก่อน
ใช่ใช่ใช่เพื่อนบอกเพื่อนบอกผมก็เลยกลับมานั่งคิดว่าเฮ้ย
เราจะซื้อเสื้ออีกตัวหนึ่งดีไหม
เรา ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเรื่องเสื้อผมไม่ต้องก็ก็ก็
อ๋อถอดเสื้อได้
อันนั้นก็มากไป
อ๋อ
นะก็ก็ก็กลับมาคิดเอ้ยเราก็พอจะร้องเพลงได้แล้วก็ที่ผ่านมาก็เคยประกวดเป็นวงดนตรีมาตลอดถึงแม้ว่าจะตกรอบตลอดก็ตาม
อ่าฮะ ครับ
อืม
เอ๊ะมันก็น่าลองดูไม่มีอะไรเสียก็เลยอีกสองสามวันก็เลยไปกับเพื่อนเลยก็ลอง
แค่ซื้อเสื้อเนี่ยนะมันจุดประกายคุณได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เลยไปกับเพื่อนเลย
เออใช่ใช่ ใช่ก็
กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้
วง Vivid นี่คือทำไมถึงเราเราอยู่ดีเรามาเป็นวงดนตรีได้ยังไง
เมื่อก่อนไอดอลของผมก็เป็นพวกพี่ๆที่เป็นนักดนตรีที่เป็น band ผมรู้สึกว่าเออการการที่เรามีวงดนตรีของตัวเองมันมันเหมือนมีพลังเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยลอง ลองไปเสนอทางผู้ใหญ่ดูแล้วก็ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทาง
ครับ
True Fantasia มากๆนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาทำวงก็คือดึงเพื่อนๆที่เรียนคณะดนตรีด้วยกันเนี่ยดึงมาแล้วก็มาเล่นวงกัน
อ่าแต่ละคนมายังไงอยากรู้สมาชิกในวงเป็นใครอะไรยังไง
ก็มายังไงก็ขับรถมาบ้าง นั่งมอเตอร์ไซค์มีตังค์นี่
เฮ้ย ขับรถไม่ได้แล้วนะช่วงนี้น้ำท่วม
เออนั่งเรือมาอะไรเงี้ย
เออ
เรือ
ใช่ก็เริ่มเริ่มจากมือกลองครับก็มือกลองเขาเรียนที่เดียวกับผมที่มสวประสานมิตรก็เลยดึงมาแล้วก็มือกลองก็ดึงมือกีตาร์มาซึ่งอยู่ซึ่งเรียนเอกกีตาร์เหมือนกันแต่อยู่เอ่อมาเอ่ออยู่บ้านบ้านสมเด็จ
ครับ ครับ
อืม
ใช่แล้วก็มือเบสก็เอ่อเคยเล่น backup ให้ผมก็อยู่ที่จันทร์เกษมก็เรียนเอกเบส
นานาชาติเลย
ก็ก็คงจะมีหลายเผ่าอยู่เรียนเรียนอยู่
<laughs> แล้ว Vivid เนี่ยเป็นแนวดนตรีแนวไหนครับ
ก็จริงๆพวกผมทั้งวงแล้วก็คุยกันแหละคือทุกคนก็พื้นฐานก็คงชอบในในทางร็อก
ครับ
แต่ว่าก็ผมก็ไม่ได้อยากจะไปจำกัดว่าโว้จะต้องเป็น metal rock หรือว่าเป็น punk rock อะไรขนาดนั้นก็ตอนนี้ก็ยังอยากจะทำอะไรที่มันเหมือนกว้างๆใช่คงประมาณ
นิยามก็น่าจะเป็นป๊อปร็อกนะน่าจะ
ประมาณนั้น
นั้นได้ได้อยู่ครับ
ฟังฟังฟังง่ายๆ
ก็ฟังง่ายๆก็ได้หรือจะฟังให้ยากก็ลองตะแคงฟังดู
อ๋อ
นะหรือตีลังกาฟังดูอะไรเงี้ย
แต่มันมันไม่ฟังง่ายมันฟังลำบาก
ประมาณนั้น
แม่หนุ่มตีสุดเท่ของเราพูดอย่างนี้ครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ชมครับตัดสินเอาเองว่าฟังยากฟังง่ายฟังลำบากฟังลำเค็ญยากเย็นแค่ไหน <laughs> แต่ที่แน่ๆต้องขอบอกว่าหนุ่มตีของเราน่ารักสุดๆครับ
พูดไม่ออก เก็บคำว่าเธอเสียใจมันไว้ดีกว่า เก็บนาทีที่ต้องร่ำลากันในวันนี้ไปอยู่กับคนที่เธอว่าเธอรักมากมายดีไหม เสียเวลา จะมามัวฟูมฟายคร่ำครวญหรือฝืนทำไม ในเมื่อใจมันก็รู้แล้วว่าเธอไม่รักและพร้อมจะไปเริ่มวันเวลาใหม่ๆกับเรื่องราวที่ใหม่ๆกับเขาใช่ไหม ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดได้ทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉันคือคนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียว คือเสียใจจนตาย เรื่องดีๆที่เราเคยได้มีให้กันฉันต้องเข้าใจ แต่นาทีสุดท้ายที่เราต้องลากันนี้ได้โปรดอย่าเอามันฝืนขึ้นไม่เจ็บย้ำขึ้นไม่เจ็บได้ไหม อยากขอ ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดได้ทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉัน คนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียว คือเสียใจจนตาย
ภารกิจที่ทำเพื่อสังคมของหนุ่ม Tee Vivid เพิ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้นะคะ ภารกิจที่หนุ่มตีจะได้ทำในวันนี้เนี่ยจะช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงได้ซีดได้สนุกแล้วก็เหมือนกับว่าอบอุ่นขนาดไหน ติดตามชมกันได้ในภารกิจที่ชื่อว่าซี้ดปันรักสัตว์เลี้ยงในรายการภารกิจซี้ดสาดช่วงหน้าค่ะ
ครับผม
โอ้
โอ้โหมันลึกนะเนี่ยมันจะหัวเข่าแล้วเนี่ย
ผมก็ว่างั้นนะครับ
ต้องการมากที่สุดคือนมลูกสุนัขเพราะสุนัขเยอะมาก
แล้วกินนมคนไม่ได้เหรอ
ใช่ไม่ได้เพราะว่ามันย่อยไม่ได้ ตัวก็ท้องอืดตาย
สโมกี้ถ้าดูอยู่ แม่ขอโทษ
นี่เป็นฆาตกรเนี่ย
ขอโทษ